สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ จังหวัดมุกดาหาร เพิ่นว่าเยื้องๆหม้องเล่นเยื้องๆทางโรบินสันว่าซั่น ยังบ่ทันได้เห็นโรบินสันพี่น้องจะอยู่หม้องใด จังได๋ว่าอยู่ในป่าจังซี่ โรบินสันจังได๋ว่าอยู่ในป่าจังซี่ โอ้ย เบิ่งแดดพี่น้องโอ้ยแดดนี่มาคักมาเนี่ยเอา แดดใส่อายปูนมานี่อ้าว เข้ากันขนาดเลย แต่อยู่ติดทางใหญ่อยู่พี่น้องนั่นรถแล่นวุ่นๆนี่ สรุปแล้วหม้องเล่นคืออยู่นี่แหละ เห็นสีไม้สีมือ เวทีคืออยู่ทางพี่พี่น้อง อัน รถบัสเฮาหาหม้องจอดได้นี่ บอลบอล บอล พี่รถบัสเฮาจอด จอดบอล
ถามเบิ่งถาม พ่อ ผมว่าเสียวอ่ะ ขอบขอบไปต้นยุคหน้า
แต่ว่าพิจารณามันทั้งว่าว่าเป็นไงเลี้ยงไง
ยังเขายังเขาก็จะ
เออเลี้ยงไงเออ
ยังกับแท้ตัวนี้
ยังนี่
นะรถจอดยังกับว่าหลาย
ฮะ
ยังกับว่าหลาย
ยังไปอีกว่าอะไร มองเขายืนนี่รถลำเหยียบพอดีวะ เขาแค่สามเหลี่ยมนี่ว่าอะไร
ครับ เดี๋ยว
ว่า ของเก่า
เพราะมันได้มันหมอขนาดแต่ว่าอยาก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 ให้ที่ปวดปวด
เพราะว่าลำโพงมันที่อยากไปที่นะ
มันเอียงเดียวว่ะนี่คันนี่คันหันหน้ามันมันสิไปที่ดิ
เอออยากไปที่ นามันที่กว้างมองกันได้อยู่นี่มัน
นี่ดิ
ร้านได้อยู่
เพื่อนนี่เลยมันสิว่าฟ้องเขา
อันนี้ แต่คือเราครับของเตรียมเอา เตรียมครับ ทำมาได้
ว่าอยากให้หนีเฮือนหลังนี้เพราะว่ามันฟ้องไปแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันว่ามันเป็นร่องเรียนว่าเฮาจัด ธุรกิจแต่ว่าเฮามันบ่แม่นธุรกิจมันงานวัดแม่นบ่ล่ะ
เอาจังสี่กับท่านตู้ลำโพงหางนี้นี่ไป
บ่อยากให้ตั้งไปนี่นะ
ไปหนาตรงนี่แหละพ่อ
แม่นอยากให้ไปจังซี่นะนี่อยากเลื่อนเวทีมาหน่อยนี่
เออ แมน ฮะ มันตั้งนี่พอได้เลยพ่อปัก เพราะว่าตัวรถลำโพงนี่มันอยู่นี่ ขาดที่ที่จากนี้ขึ้นไปหาต้นยูคาหมด ให้มันไปนี่
คนในบ้านนี่คนสิอยู่จังได
คนเขาก็อ้อมไปพุ่นคืออ้อมไปพอแล้วไงทีเขาก็อ้อมตรงนี้ไปพุ่นนี่
อยากให้อ้อมสุดไปแล้วนะสิออกมองซื้อกับตัวนี้ใจหารถเป็นได้
ปูนพุ่นอ่ะ มันมันไปบ่ได้
หืม
มันไปบ่ได้บ่ยังว่าไปบ่ได้ที่ไปก็ก็บ่มีผู้เบิ่ง คนน่ะนี่สมมุติว่าเวทีรถลำโพงอยู่นี่ อ้อมมาอยู่ประมาณสามสี่ก้อนนะครับ ไปประมาณต้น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 ไม้ตัดออก ก็กว้างแล้วครับไปหาก็กว้างแล้ว มันบ่น้อยๆเด้เนี่ยรถเวทีมาตั้งลงนี่เวทีน้อยๆนี่นี่ ที่มันกว้างเลยครับ
ที่รับกว้างอยู่บนมาครับ
กว้าง
อยากให้ยับมาอีกบ่ได้เลยไอ้พ่อหนา
ฮะ จุดที่ นี่เรียกว่านี่ตั้งบ่ได้
เตะสุดมัน
นี่นี่นี่ตั้งบ่ได้ มีเปลี่ยนหมด
ได้เห็นเราเขาว่า เขามากว่า
มีมีมีเป็นปรับว่า ตัวต่ำตัวสูงนะ
เดี๋ยวเอา
ตัดลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ ผมสิไปเอาถังน้ำแข็งแม่ครัวเขาว่าเอาถังน้ำแข็งกับน้ำแข็งมาเสียปลาให้เขากัน
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะรับแล้วมานำ
นั่นล่ะให้เราเขามานำนะ
ทำประธานมานำเลย มันจังมันจังปวดเดี๋ยวเดี๋ยว
เออพอผมยัดมาแล้วเราตีผมนะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาถังน้ำแข็งมาให้ซุปเจ้าแซ่บ
ได้ได้บ่เฝ้าเด้บ่เฝ้าเด้
เออ
พอดีเรา
มันมาบ่เฝ้ากับประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวว่าซั่น
ปลามานะ
เออบ่บ่ไปนี่ล่ะเอาถังน้ำแข็งมาให้แล้วก็ไปเอาปลามาให้ ปลาเขาคั่วแล้วนะ
มันเป็นที่อิหยังเก่าแน่ เบิ่งพระลานปูนเป็นแผ่นเป็นแผ่น
นั่นแม่นตัวฐาน ฐานก่อน ฐานเป็นรับ ฐานรับ แต่มันก็ของเนี่ยเรา แต่มัน
เอาว่าก็ยังให้ของเพื่อนหลังนี้
มันไม่ใช่อะไรเนี่ยที่ที่ที่ผมที่
ยับไปเลยผม
นั่นแหละ อันลำโพงทางที่กินยูคานะครับ ลำโพง จากต้นยูคามันต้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 นลำน่ะ เออ เออ
ตอนนี้รถกำลังทยอยมาครับพี่น้องครับ รถคอนวอยก็มาประท่าน รถบัสมาหมดแล้ว รถบัสมาถึงแล้วสี่คันแล้ว
ถ้าถ้าผมว่าเนี่ยผมว่ากัน เนาะไปหารถบัสเป็นว่า ว่าหนึ่งพื้นที่ ที่เขา ที่แบบ
มื้อนี้อยู่มุกดาหารครับพี่น้องครับอยู่ติดถนนใหญ่แหละนะถนนใหญ่รถแล่นอยู่นี่ พี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มาเจ้ามาหยาลำเพิ่นนำกันเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเยี่ยมมายามพี่น้องทางมุกดาหารแล้ว โอ้แดดคักแดดนี่ เดี๋ยวนี้กำลังวางแผน ตั้งเวทีว่าสิเอาจั่งใด แดดพี่น้องแดดคักแดดเนี่ย เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้เช่นนี้พอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ครับพี่น้องครับ